ได้เวลาพร้อมขอน้อมถึงองค์สยัมภู ขอน้อมถึงอภิภูมหาโพธิสัตว์ขอน้อมนิยตโพธิสัตว์ ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ขอคารวะ หมู่สงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เจริญธรรมพวกเรานะ ไม่รู้เป็นวาระที่ ทำวัดเช้ากับก่อนฉันตรงกันนะวันเดียวกัน ไม่เป็นไร เราก็ได้บำเพ็ญเพียรมานะ แต่ นี่ก็ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะออกพรรษานะ ไม่รู้ใครตั้งตบะอะไรกันบ้าง <laughs> ตั้งตบะบำเพ็ญเพียรเนี่ยคือ ต้องมีสภาพที่เรายอมแพ้กิเลสอะไรพวกนี้ แล้วก็ตั้งให้มันตรง ถ้ามีภพที่จะทำให้เข่ง แต่ไม่รู้มันตรงกิเลสหรือเปล่านะถ้าไม่ตรงกิเลสมันก็ไป ทำตบะทรมานตนเองเล่นนะ ตั้งใจสู้มันก็ชนะนะ แต่ถ้ามันตรงกิเลสเนี่ยทำตบะเนี่ยเป็น อย่างยิ่งเป็นความเพียรเป็นความดีอย่างยิ่งอัตบะ นะทำให้มัน เก่งขึ้นในจิตให้มันเก่งขึ้นทั้งเจโตตั้งจิตแล้วก็จิตมันก็เอาจริงแล้วก็แน่วแน่ แนบแน่นนะตบะ ตบะก็เพื่อจะลดจะละตั้งลดละให้มันตรงกับกิเลสเป้าหมายนะ แต่มาก็ไม่ได้เคยตั้งเลยเนี่ยตอน เข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษา <laughs> คิดว่าไม่รู้จะตั้งอะไรก็เลย แต่ก่อนตั้งจะเดินจาริกนะ จะกินข้าวเปล่านะบางที นะ อดีตภันเตสันตะเนี่ย ตั้งตบะ จะกินข้าวให้มัน กิน ให้ค่อนบาทอะไรกินเต็มที่ <laughs> ตั้งตบะเขาตั้งตบะลดจะตั้งตบะเอาเต็มที่ แล้วแต่จะตั้ง ก็เป็นตบะมันเป็นความเพียรเพ่งเผานะ เคยตั้งตบะ ตอนตั้งตบะเนี่ยมันตอนนั้นนะตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ย มันหิวมันโมโห เพราะท่านเนี่ยเทศนานอยู่ได้เลยเวลาแล้วก็ยังไม่หยุดนะ ก็รู้ว่าเป็นกิเลสก็เลยตั้งตบะ จะไม่กินข้าว3 วันเนี่ยมันเก่งเว้ย <laughs> ไอ้วันที่3เนี่ยมันอุปทานนะ เอ๊ะกูจะตั้งไปทำไมนะ ตัวมายาของจิตนะ เอ๊ะ มันก็กินปกติไม่เห็นเป็นไรนะมัน จะทำลายตบะแตกอะตัวกิเลสนะ มันมีปัญญามีเหตุผลเยอะเลยนะเหตุผลเข้าข้างตัวเอง พอผ่าน3 วันแล้วก็ มันก็เฉยๆทีหลังก็10 วันก็ได้ไม่กินข้าวโอ้เก่งเลยนะ ทีนี้พอตั้งตบะแล้วเนี่ย พอได้ฟังเทศ เกินเวลาก็ไม่เป็นไรเฉย กูไม่กิน10 วันมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันไม่คิดอะไรห่วงอะไรนักหนาอะไรพวกนี้มันก็จะมีความแข็งแกร่งแข็งแรง เหนือ เอาคนที่มันจิตใจอ่อนแอเนี่ยทางโลกเขาไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย นี่มันเที่ยงแล้วมันถึงเวลากินข้าวแล้ว ไม่ได้กินข้าวเที่ยง พอบ่ายมามันจะเป็นลม <laughs> ใจนะใจมันคิดมันเป็นมันไปได้นะ ลงดงลงแดงพวกลงแดงที่มันติด พวกนี้ ที่มันติดสิ่งเสพติด แค่บุหรี่เนี่ยนะ ตั้งตบะว่าจะเลิกสูบบุหรี่นะโอ้ยกระสับกระส่ายทนไม่ไหวที่งานปลุกเสกที่ศีรษะนะ ให้คนมาเลิกบุหรี่กันเข้างาน7 วันไม่ถึง7 วัน3 วัน อุปทานมันเป็นอุปทานจิตนะ ไม่เอาจริงเอาจริงมันก็ตายเอาจริงกิเลสมันก็ตายก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น อาการที่มันดิ้นรนก็อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง นี่คือผลของตบะธรรมที่มัน ตรงถูกตรงตามเป้าหมายที่จะละกิเลสก็เป็นได้นะ แต่พวกเราก็ ปฏิบัติมาแล้วก็ทบทวนกันทบทวน นะ ที่เรามาอยู่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ถือศีลห้า ละอบายมุข ไม่ละอบายมุขต่างๆแล้วก็ การกินการอยู่ การหลับการนอน สอดคล้องกับมีศีลหลักการของศีลนี่แหละ แล้วมันดีขึ้นไหมล่ะมันสบายขึ้นไหม ตัวขี้โกรธลดไหม ยังค้างอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ตัวโลภอยากร่ำอยากรวยดิ้นรนกระเสือกกระสนเนี่ย เบาบางลงไหมอะไรพวกนี้ต้องเช็คต้องเช็ค ต้องเช็ค เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นภัยที่เป็นภัยนะ ถ้าเช็ครู้ว่าโอ้มันเป็นทิฏฐิที่เห็นว่ามันเบามันว่างมันดี ก็สัมมาทิฏฐิข้อนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งนะ เขาเรียกว่าไม่มีภัย ก็เรียกว่าอภัยอภัยทาน <laughs> ไม่เกาะไม่ติดเสียสละเวลาเสียสละแรงงาน เสียสละทรัพย์สิน ไม่ไปผูกพันกับเงินทองข้าวของอะไรมากมาย ของหาย ก็ไม่อะไรอาวรณ์ไม่ทุกข์ ของมันหาย มันหลุดไปช่างเถอะมันหายไปแล้ว <laughs> หาใหม่อย่างเงี้ย บางคนโอ้ยของหายเสียดาย อาฆาตพยาบาทใครมันขโมยของกูไป กูจะฆ่าล้างโคตรมันอะไรแล้วแต่ละที่มันแล้วแต่กิเลสมัน <laughs> แล้วแต่กิเลสมัน มีตัวพยาบาทอาฆาตขนาดไหนเนี่ย ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมเลยไม่ศึกษาธรรมะพระเจ้าเลยเนี่ย จะไม่ออกจากวงจรอันนั้นหรอก จะไม่ออกจากวงจรอันนั้นเป็นทิฏฐิ เป็นความเห็นที่ มุ่งตรงกันข้าม จะมีความสุขความสบาย ก็ต้องมีเงินด้วย <laughs> ต้องมีเงิน ต้องร่ำรวยสิก็จะไปทางนองนั่นแหละ ต้องมีหน้ามีตาสิจะต้องมีความรู้สิก็ไปเรียนเท่านั้นแหละเรียนมีความรู้ จะพ้นทุกข์ แต่ไม่รู้ธรรมะนะไม่รู้ศีล ก็ไปหาความรู้ มีความรู้เรียนสูงๆถึงจะไม่ตกงาน แต่เรียนไปแล้วมีแต่ความรู้ คนมีความรู้สูงๆจบปริญญานี่ตกงานมีไหม มีทั้งโลกก็ตกงานด็อกเตอร์ก็ตกงาน <laughs> แต่พวกที่มามีความรู้ทางธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยถือศีลห้าละอบายมุข อยู่ในหมู่ในกลุ่ม เสียสละร่วมกันแล้วก็สร้างสรรค์ร่วมกัน มีเงินก็เป็นเงินกองกลาง มีวัตถุก็วัตถุกองกลาง บ้านก็เอาเข้าสู่ส่วนกลาง ใครจะใช้ก็ได้ไม่หวงว่า บ้านกูอะไรกู <laughs> ยิ่งมาอยู่ร่วมกันอย่างนี้แต่คนข้างนอกเนี่ยนะมันติดนะ แม้แต่ช้อนกูทัพพีกู ช่วยถ้วยชามกู บ้านข้างกันเนี่ยมึงเอาถ้วยชามกูไปเนี่ยทัพพีตักข้าวมึงเอากูไปเนี่ยไม่ของกูของมึงอ่ะ <laughs> สุดท้ายก็ทะเลาะกันเรื่องวัตถุเยอะแยะนะ แต่พวกเราเนี่ยพ้นภัยพวกนั้นแล้วพ้นภัยจากสิ่งเสพติดยึด เล็กๆน้อยๆบางคนก็ติดของใช้ของอะไรเนี่ยโอ้ยทิ้งไม่ได้ง่ายๆเลย แต่พวกเรามันมาปฏิบัติส่วนรวมเนี่ย สาธารณะเป็นสาธารณะเป็นคนสาธารณะทำงานเพื่อสาธารณะ นะ ทำงานเพื่อสาธารณะ ออกแรงกายออกอะไรเนี่ยแม้แต่เงินทองก็ไม่มี แต่ทำเพื่อสังคมทำเพื่อประโยชน์ พวกนี้เสียภาษี 100% นะ แต่พวกที่ทำงานเพื่อจะเอาจะกอบจะโกยอะไรเนี่ย แต่ก็เสียภาษีค่าที่ดินเสียภาษีค่า อะไรพวกนี้ มันไม่ 100% ของพวกปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อสังคม ทำฟรี แล้วก็ทำมาหาเงินทองก็เหลือกินอยู่เล็กน้อยเหลือนั้นก็ใส่สะพัดเข้าสู่สังคม พวกนี้พวก 100% ถ้าคนในประเทศเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย เป็นคนที่มีศีลห้าละอบายมุข ไม่กินเกินใช้เกินกว่าหามาได้ขยัน แล้วเหลือด้วย เหลือแล้วไม่สะสมแผ่สะพัดให้กับผู้อื่นให้กับสังคม อันนี้คือมันยิ่งกว่าที่จะคนที่เห็นแก่ได้เป็นส่วนตัว แล้วก็เสียภาษี ตามกฎเกณฑ์ อันนี้แหละมัน 100% เลยเสียสละนะ 100% ทั้งแรงกายทรัพย์สินเงินทอง งานสังคม งานไปเที่ยวอะไรนะการบ้านการเมืองไม่ดี นะ การบ้านการเมืองไม่ดีเราไม่ได้ เห็นแก่สุขแก่สบาย เราไป ท้วงติง นะวันนี้วันจะตัดสินใครรู้ไหมเนี่ยนะ <laughs> ไปท้วงติง มันไม่ดีการเมืองเนี่ย แล้วเรา ทำไมเราต้องไป เป็นหน้าที่ของคนทุกคน บ้านเมืองเป็นหน้าที่ของคนทุกคน การเมืองเป็นผู้รับใช้ประชาชน หรือเป็นเจ้านายประชาชน <laughs> แต่การเมืองเขาจะหลงว่าเขาเป็นเจ้านายของประชาชน เขาเป็นผู้บริหารประชาชน ประชาชนจะอยู่ในคอนโทรลของเขาอะไรวะเนี่ย แต่แท้จริงการเมืองเป็นผู้รับใช้ พระนักบวชเนี่ย เป็นผู้นำประชาธิปไตย นะนักบวชเนี่ย และเป็นผู้เสียสละ เป็นผู้เสียสละเป็นผู้ช่วย หลายๆอย่างเลยช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยสังคมช่วยพวกนี้นี่คือเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ เป็นบุคคลสาธารณะนะ ให้เขาเลี้ยงไว้นะให้เขาเลี้ยงไว้แต่มีหลักเกณฑ์ มีศีลมีธรรมมีหลักเกณฑ์ อันนี้เลยเป็นขอบเขตของชีวิตที่ดี นะ แต่มันทวนกระแสโลก โลกเขาต้องการอิสระ ต้องการความสบายตามใจชอบ มันสั่งสมมาหลายชาติ คนจะมาเห็นอย่างที่พวกเราเห็นน่ะ ต้องเป็นบารมีทางปัญญา ใช่ไหม นะ คนบางคนเนี่ยโอ้เห็นพระเห็น ชาวอโศกเนี่ย เห็นเขาเห็นตรงกันข้ามเลย นอกรีดทรมานตน <laughs> ไม่ศึกษาเลยว่าศีลของพระเจ้าคืออย่างไร พระธรรมวินัยคืออย่างไรไม่ศึกษา เห็นแล้วก็มันทวนกระแสกับชีวิตของเขาที่เขา จะต้องกอบต้องโกย ต้องร่ำต้องรวย จะต้องคิดต้องเอาเปรียบไปเสียเปรียบเขาในโง่ แต่พวกเราถ้าใครไปคิดเอาเปรียบเนี่ย ชั่ว เลว <laughs> เสียสละดี ใจสูงขึ้นอะไรพวกนี้ มันต่างกันกับคนที่ปุถุชน นี่พูดเป็นหลักอริยชน ฉะนั้นการที่ผู้จะมารู้เข้าใจในเรื่องหลัก อริยชนเนี่ย น้อยมาก <laughs> น้อยมาก กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้ นี่คนที่จะประเทศไทยเนี่ย ในประเทศไทยอย่างชาวอโศกเนี่ย ก็มีจุดชาวอโศก และคนในประเทศไทยอย่างชาวอโศกเนี่ย ประเทศอื่น มีไหม ยังหาไม่เจอนะ ยังหาไม่เจอเพราะเดี๋ยวนี้มันมีสื่อทั่วถึงกันแล้วเนี่ย ถ้ามี มันก็ต้องเจอกันต้องรู้กันนะ แต่มีก็มีแบบที่ ศาสนาคริสต์นะระบบเขาก็มีสังคมสงเคราะห์ นะ แต่สภาวะที่จะหลุดพ้นจากกิเลส จะเข้าใจเรื่องศีลกินน้อยใช้น้อย เหลือจุนเจือสังคม มันไม่ไปถึงขนาดนั้น แต่เป็นคนที่อยู่ในขอบเขตที่ยังมีโลกธรรม ยังเสียสละได้สรรเสริญได้ชื่อเสียงอันนั้นน่ะเป็นกัลยาณชน ไม่ถึงอริยชน แต่เป็นเพียงสังคมสงเคราะห์เท่านั้นเองก็มีทุนรอนรวมกัน จัดการศึกษาอย่างศาสนาคริสต์จัดการศึกษาทุนรอนร่วมกัน แล้วก็เพื่อจะขยายเผยแผ่ แต่ไม่ได้ลดละกิเลส ไม่ได้ลดละกิเลสโลกกามก็ไม่รู้ โลกกระทำแปดก็ไม่เข้าใจ ก็ยังไม่เข้าข่ายอริยชน นะพวกเราเนี่ยเข้าข่ายอริยะ นะ เข้าข่ายอริยโสดาบันนี่แหละ เป็นประชาธิปไตย นะที่พระเจ้าสถาปนาลงไป มันมีทั้ง นะคอมมูนเนี่ยมันมีทั้ง อิสระเสรีภาพนะ แล้วระบบของพระเจ้ามีการบังคับไหม เผด็จการไหม <laughs> แต่กฎเกณฑ์เนี่ยพระเจ้าก็กล่าวตรัสเลย เราเป็นผู้ชี้ทาง นะ ไม่ได้สั่งการนะเธอต้องไปทางนี้ <laughs> ไม่ไปไม่ได้ไม่มีหรอก เราเป็นผู้ชี้ทาง ว่าทางนี้พ้นทุกข์นะ ทางนั้นทุกข์นะชี้ทาง แต่เธอจะไปหรือไม่ไปแล้วแต่เธอ <laughs> แล้วแต่ใคร นะนี่คือไม่ได้ไปเผด็จการอะไรเลยนะ แต่พอเรามาพิสูจน์ นะใครบังคับเรา เราบังคับตัวเองใช่ไหม ใจมัน ไม่อยากจะเลิกเนื้อสัตว์ นะ มันเกิดเหตุผลดีมีปัญญา เอาให้ได้นะ มันไม่ตายนะ กินมื้อเดียวเนี่ย เขากินได้แล้วก็ต้องกินได้แต่มื้อเดียว ไม่กินเนื้อสัตว์เขาอยู่ได้เขาไม่ตายเราก็ต้องไม่ตายสิ <laughs> บังคับตัวเอง บังคับตัวเองแล้วก็ศึกษาอ่านตัวเอง บางคนก็ บังคับตัวเอง แต่ไม่มีปัญญากระทั่งที่หลุดพ้นแล้วก็ไม่มีปัญญามันก็ตีกลับได้ เพราะเรื่องอุปทานของโลกีของโลกเนี่ยบางคนก็กลับตีไปกินเนื้อสัตว์ กลับไปติดอบายมุข เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ศาสนาพุทธเป็นเรื่องปัญญาจริงๆปัญญาแปลว่าความรู้แจ้งว่ามันถูก อันไหนมันดีอันไหนมันพ้นทุกข์ ถ้าติดอยู่อย่างนั้นเนี่ยติดอยู่โลกเก่าโลกเดิมเนี่ย มันสุขจริงไหม สุขจริงหรือสุขปลอมเนี่ยแยกแยะเลยสุขจริงหรือสุขปลอม แล้วถ้ามัน บังคับเป็นสมถะ แต่ยังไม่มีปัญญา เนี่ยต้องใช้มีวิปัสสนาอย่างยิ่งเลยวิปัสสนาญาณนะ ถ้าไม่มีวิปัสสนาญาณไปอ่านเนี่ย จะมิจฉาทิฏฐิจะไม่เข้าใจพุทธ <laughs> วิชา9เนี่ยคือ ฌาน ถ้าเป็นวิชา8ก็คือญาณข้อ วิปัสสนาญาณข้อที่1วิปัสสนาญาณปฏิบัติไปศึกษาไป แล้วก็แยกแยะด้วยเหตุด้วยผล ด้วยหลักเกณฑ์คำสอน ตรงไหม แล้วทำ ที่ทำอยู่เนี่ย ทำด้วยอะไร แล้วกระทบผัสสะเป็นเครื่องวัด มีอาการอารมณ์ยังค้างอยู่ไหม ผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย อารมณ์โหยอารมณ์ชอบเกิดชอบเกิดชัง แล้วมีอาการละนามเนี่ยจิตมันหลุดหรือไม่หลุด อันนี้แหละเป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตนเลย โอ้สบายแล้วนะบุหรี่ ไม่จรมาเลยไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยเห็นโทษภัยด้วยปัญญาอันยิ่ง เสียเวลาเสียสุขภาพนะเสียเงินทองเห็นชัดเลย <laughs> เห็นชัดแล้วโอ้เห็นชัดก็เห็นว่าโอ้กูไปโง่มันอยู่ได้ยังไงนะเห็นชัด นี่คือความที่ไปติดไปยึดนะ แต่ความโกรธ โอ้แต่ก่อนกูเนี่ย อารมณ์ร้อน กูทนมันไม่ได้กูยอมมันไม่ได้ เดี๋ยวนี้อ่านเข้าไปแยบคายโอ้กู เฉยๆได้ โดนเขากระทบด่าว่าข่มขู่ ถือดีตีข่ม เราไม่มีศักดิ์ศรีขึ้นไปโต้เลย ไม่มีคำว่ามึงนะมึงนะมึงนะมึงรู้กูรู้กูน้อยไปไม่มี <laughs> สูญสิ้น สูญสิ้นนั่นก็คือ มันมีปัญญาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะที่ล้าง สภาวะจิตที่เป็นอาการอารมณ์พวกนี้ เบาบางลงไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้คือมีวิปัสสนาญาณ ญาณเนี่ยคนที่มีญาณปฏิบัติและเกิดมีญาณเนี่ย ญาณแปลว่ามี จิตที่มันเข้าไปอ่านรู้จิตเนี่ยคนมีญาณ แต่เพ่งเผาเพ่งเผาพิจารณาเพ่งเผาเห็นโทษภัยเลยปิดเพ่งเลย เพ่งสะดุ้งเลยเพ่งเลยเอาให้มัน เอาให้มันกระจายเลยให้มันกระจุยเลย นั่นคือฌาน ชาปนะ นั่นคือเพ่งเผา เพ่งเผาของสภาพ กามก็ดีสภาพพยาบาทก็ดี อ่อนเลย พยาบาทก็เจริญเมตตาเลยเมตตาหาเหตุหาผล ก็เรียกว่าแผ่ ให้มันซ่านไปเลยจิตเมตตาเกิดก็สงบลง ตริตึกลง ถ้ามันไปมองเห็นเขาชั่วระวังโทสะจะขึ้นนะ ก็ค้นหาความดี <laughs> มันกลับกันนะค้นหาความดี เขามีกิเลสเขาก็เป็นเรื่องของเขาเขาเป็นทาสกิเลสเขาก็ทุกข์เลย แล้วเราไปอะไรล่ะไปถือสาไปสำคัญกิเลสอะไรเราอ่านอย่างเงี้ยมันจะอ่านเห็นความจริงตามความเป็นจริง นี่เพื่อวิปัสสนาญาณเนี่ยก็เรียกเกิดญาณอ่านอย่างเงี้ย วิปัสสนา แต่ถ้าปฏิบัติสมถะ น่าทำสมาธิสะกดจิต ไม่มีวิปัสสนาญาณไม่มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ก็ปฏิบัติธรรมเพียงฝึกเจโตสมถะได้แต่เจโตสมถะ ปัญญาโลกุตระไม่มีเลย อันนั้นก็คือไม่พ้นทุกข์ แต่พ้นเพียงกดข่ม เขาเรียกว่าตังตทังคะวิมุตติเหมือนฤาษีนะหรือ วิคัมพนะวิมุตตินะพยายามหลีกเล้น ไปเข้าป่าไปเข้าถ้ำ กำหนดลมหายใจเข้าออกสะกดจิต มันก็สงบได้ชั่วขณะแต่มาผัสสะแล้ว ขึ้น <laughs> แล้วก็หลบเข้าไปอีก อย่างนั้นคือพวกไม่มีปัญญาวิมุตติ ไม่มีวิปัสสนาญาณ ไม่มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ สติก็ไม่เป็นสัมมาสติ ความดำริผิด ไม่ใช่สังกัปปะที่ ถ้ามรรคมีแปดดำริออก ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความจางคายเอ๊ะนี่มันหมดเวลายังเนี่ย เอ๊ะนี่มัน 10 โมงแล้วใช่ไหม <laughs> ดูนาฬิกาเนี่ย น่าจะใช่แล้วคนที่บอกเวลาไม่อยู่ คนบอกเวลาไม่อยู่ คนบอกเวลาไปธุระ ท่านเพียงพอพาไป ท่านเพียงพอบอกว่าผมต้องไปปากน้ำโพนะ เพราะเป็นห่วง แกขี้ง่วงเดี๋ยวจะขับรถเดี๋ยวจะหลับว่างั้น <laughs> เอาไป เอาวันนี้ก็คุยอะไรก็ไปบ้าง แต่วันนี้อย่าลืมนะวันนี้ ใครจะไป คุยหินต่อก็ได้ หรือเมื่อยแล้วไม่ไปก็ได้ ได้ทั้งนั้นแหละ จะเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีคุณ เพื่อนดีเขาจะทำเครื่องทุ่นแรง ครับทุ่นแรงมาอาจจะ4 วันถึงจะเสร็จนะเครื่องแรงจะ ตักแบบไหนจะติดลอกยังไงยังไง หรือเราก็ไม่เอาไว้นกลุยเลยนะถ้าเอาขยันก็เอา ไปตักมากตักทีละนิดๆก็ได้ ค่อยๆหิ้วมาหิ้วมา วันนี้ได้ไป ไปมองหนึ่ง มองหนึ่งเท่าไอ้อะไรนะ <laughs> อะไรเท่ากระด้งก็แล้วแต่ละ วันต่อไปค่อยมาว่าอีกมองหนึ่งเท่ากระด้งก็แล้วแต่เล่นไปเรื่อยๆก็ได้แล้วแต่ อิสระแล้วแต่พวกเราจะคิดกัน คิดกันไปก็ทำกันไป งานก็มีนะดีแล้วล่ะมีงานทำ นะ ชาตินี้ไม่ตกงานอีกเลย แล้วก็ไม่จนอีกเลย <laughs> ไม่จน เพราะมีของกินเพียบเลยนะ เทศไปเดี๋ยวยักษ์มารเกิด <laughs> ของมันสุกแล้วพูดไปเยอะทำไมเอาละสำหรับวันนี้ก่อนฉันก็ขอเอวังเพียงแค่นี้